โอเค สวัสดีครับ ก็เข้ามาสู่ถึงตอนไหนล่ะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่นพทำเป็นพิเศษให้เนาะเพลินคิดราคาสีแล้วทีนี้ ก็เพลินมันมีประเด็นนิดนึงก็คือเข้าไปดูในตัวของ ราคากลางเนาะราคากลางก็คือเขาให้ราคามานี้เนาะสีน้ำอะคริลิก 100% เนาะภายนอกมอกครับ รองพื้นปูนใหม่ นะครับกันด่าง1เที่ยวนะครับแล้วก็ทาสีทับหน้า2เที่ยวเนาะ ราคาค่าของของเขาอยู่ที่44 บาทเนาะ แล้วราคาค่าแรงเนาะถ้ามากกว่า 5,000 ตารางเมตรก็31 บาทเนาะ แล้วก็คือ น้อยกว่า 5,000 ตารางเมตรก็จะอยู่ที่35 บาทค่าแรงเนาะทีนี้เรามาดูกันเนาะ <coughs> ข้อมูลเนาะว่า ไอ้ราคาเนี้ย เราจะทำกันได้ไหมเนาะ เราจะทำกันได้ไหมตามหลักของความเป็นจริงเนาะ ตามหลักของความเป็นจริงตัวนี้คือผมไม่ได้เสนองาน ของพวกนี้เนาะอันนี้อิงมาเป็น แนวทางและข้อมูลในการทำราคาได้เนาะแต่เรามาคิดราคาจริงๆเนาะเรามาดูตัวนี้ นะครับ ไหนล่ะ <coughs> โอเคข้อมูล เรามาดูข้อมูลของ การทาสีเนาะอันนี้ข้อมูลมาจากพี่สีเบเยอร์นะครับพี่สีเบเยอร์อ่ะเผื่อเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องผมด้วยนะ <laughs> โอเค โดยมาตรฐานเนาะพี่สีเบเยอร์เนี่ยเนาะก็คือสีเบเยอร์เนี่ย <coughs> สีรองพื้นนะครับเราจะใช้ ทากัน1เที่ยวเนาะแล้วก็สีจริงทับหน้าเนี่ย2เที่ยวเนาะโดยมาตรฐานเราจะคิดเป็นแกลลอนมาก่อนเนาะ1แกลลอนสี1แกลลอนนะครับ1แกลลอนจะทาพื้นที่ได้ทั้งหมดประมาณ30ตารางเมตรนะครับ30ตารางเมตรทีนี้เราจะหาพื้นที่เนาะเป็น1ตารางเมตรเนี่ยเราจะใช้สี เราซื้อกี่แกลลอนเนาะเราก็มา กดเครื่องคิดเลขมาก่อนเลย ลึกนะกดเครื่องคิดเลข100ตารางเมตร100ตารางเมตรนะครับเราคิดที่100ตารางเมตรหาร30ตารางเมตร จะใช้สีทั้งหมดใน100ตารางเมตรเนาะเราจะใช้สีที่ 3.33333 ตัวเลขอ่ะ copy หรือเปล่าเปิด Excel มาก่อน copy เนาะ โอเค100ตารางเมตรเลย ทำสุด100ตรม เนาะตรจุดมจุดเป็นภาษา100ตารางเมตรเนาะ ตรจุดมจุดโอเค 3.33 แกลลอนเนาะ เอาไว้ช่องนี้ก่อน อ่ะพิมพ์ไปเลยแล้วกัน สีรองพื้น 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 โอเค100ตารางเมตร จะใช้เท่านี้แกลลอนเดี๋ยวใส่หมดก่อนโอเค แกลลอน แกลลอนนะครับ โอเค1แกลลอนราคาเท่าไหร่1แกลลอนราคาเท่าไหร่ไปเดี๋ยวไปหาที่เอาของโฟร์ซีซั่นก็ได้ ให้สองให้ สีรองพื้น สีรองพื้นปูนใหม่1แกลลอนราคา นะครับ <coughs> เอาของพี่โฟร์ซีซั่นแล้วกันสีรองพื้นปูนใหม่เนาะโอเค540 บาทนะเอาของที่นี่อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้จัก โอเคโดยประมาณก็500กว่าบาทแล้วกันเนาะผมเอาตัวราคาส่งเป็นที่ตั้งแล้วกัน540 บาทเนาะ ไปที่ Excel 1แกลลอนราคาเดี๋ยวผมเขียนราคาก่อน ราคานะครับ ราคาเอา ราคา1แกลลอนราคา เดี๋ยวปุ๊บ ครับ1แกลลอนราคา540 บาท โอเคในพื้นที่100ตารางเมตรเราจะใช้ทั้งหมดเท่ากับ โอเค เป็นศูนย์เดี๋ยวใส่ศูนย์ไม่ได้ โอเค100 โอเค เราไปทำให้เป็นมืออาชีพนิดหนึ่งนะโอเค เท่ากับ ตัวเท่ากับ ตัวนี้ คูณ ตัวนี้ เราก็จะได้พื้นที่เราก็ได้ เราก็ได้ราคาของว่านี่ราคาของ แกลลอนแล้วกัน แกลลอนนะครับแกลลอน เนาะ โอเค ตอนนี้ ราคา ต่อ100ต่อรอจุดจุด ราคาโอเค อันนี้เราก็จะได้ราคาต่อ100ตารางเมตรเนาะ ต่อ100ตารางเมตร โอเค อันนี้1ตารางเมตร ราคาต่อ1ตรม1ตรจุดมจุดโอเค1ตารางเมตร ก็เท่ากับ ตัวนี้100ปุ๊บ1ตารางเมตรเท่ากับ18 บาทโอเค นี่คือใส่สูตรมาแล้วนะ1ตารางเมตรเท่ากับ18 บาท โอเค เซฟไปก่อน โอเค อันนี้คือสีรองพื้นเนาะทีนี้เรามาดูสีจริง ในข้อมูล Data สีจริงอยู่ไหนเอ่ย ข้อมูล สีจริงใช้ทาทับหน้า2เที่ยวนะครับ เนาะ ทา2เที่ยวก็คือเท่ากับ20แกลลอนเนาะก็คือ2เท่านะครับทาทับหน้า2เที่ยว เราก็มาคิด นะครับสูตรก็คือแบบนี้เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เราคิดได้3 3 3เนาะ โอเคตอนตารางเมตรเราก็จะใช้คูณ2เข้าไป คูณ2เข้าไป ก็ copy มาก่อน ครับ โอเค นี่เราก็มาดูที่ Excel เนาะเดี๋ยวใส่นี่ตรงนี้ก่อน โอเค นี่คือสีจริงเนาะ โอเค สีจริง สีจริงเราเรียกสีจริง สีจริงจอรอจริงสีจริงนะครับ <coughs> สีจริง เราจะทา2เที่ยวเนาะ สีจริงทา2เที่ยวทา2เที่ยวกัน เที่ยว โอเค100ตารางเมตร โอเค เท่ากับไปดูสีจริงก่อนนะครับไปดูสีจริงเอาของเอาสีจริงเอาของพี่เบเยอร์มั่งแล้วกันเผื่อเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ สีเบเยอร์ สีเบเยอร์ครับ ถ้าเกิด สีเบเยอร์1แกลลอน โอเค สีเบเยอร์ ภายนอกเนาะนะภายนอก สี เบเยอร์ทาภายนอก1แกลลอนราคา โอเคสีน้ำอะคริลิกเบเยอร์คูลเนาะ9ลิตรอันนี้ไม่ใช่ 3.5 ลิตร เบเยอร์ ผมไม่รู้ว่าเอาเกรดนี้ก่อนแล้วกันตัวหน้า1แกลลอนสีภายนอก 3.5 ลิตรเบสบีผมเอาตีว่าที่510 บาท510 บาทเนาะ ตีว่า510 บาทแล้วกัน <coughs> เนาะ <coughs> อันนี้แล้วกัน 3.5 ลิตรเบส A นะเบเยอร์ฟู610 บาท560ก็ได้เอาตัวนี้แล้วกัน หลายใจเหลือเกินมีหลายห้าง งง มีหลาย ดิโอเคอันนี้แล้วกันนะเบสีน้ำอะคริลิกเบเยอร์ฟูไดมอนด์ชิลโอเคตัวนี้กัน 3.5 560 บาท เนาะ560 บาทสีภายนอก เมทริก560 บาท นะครับ ต่อแกลลอนเนาะ ต่อแกลลอน นี้เราก็มาเท่ากับ นะครับ ตรงนี้ คูณ ตรงนี้นะครับปุ๊บมันจะได้ 3,733 บาทเนาะ โอเค อันนี้เยอะเนาะ กดเท่ากับ นะครับ ตัวนี้100เท่ากับ37 บาท เนาะ ถูกละ ตัวนี้เท่ากับ37 บาท ต่อ1ตารางเมตรเนาะนี่เรามาดู Four Seasons มั่งอันนี้เบเยอร์เนาะ เรามาเปรียบเทียบ Four Seasons เนาะ100ตารางเมตร100ตารางเมตรนะครับ1,000เนาะอันนี้ของ TOA เนาะ กด copy นะครับ ราคาของ Four Season เท่าไหร่เปิดเว็บดูซิ สี Four Season Four Season นะครับสี Four Season ทาภายนอก1 แกลลอน ทาภายนอก แกลลอนนะครับ แกลลอน1แกลลอนราคานะครับ1แกลลอนราคาโอเค พีทีก็บอกว่าประมาณ635 บาทเนาะของพีทีนะโอเค อันนี้กึ่งเงา635 บาท อันนี้ก็คือ Advance เนาะกึ่งเงาเนาะ639 บาทผมเอา635 บาทเป็นที่ตั้งก่อนแล้วกันเนาะ ไปที่635 บาทเนาะ635 บาทนะครับ แล้วก็เท่ากับ ตัวนี้ คูณตัวนี้ นะครับ ก็เท่ากับ 4,300 เนาะแล้วก็เอาตัวนี้ไป เท่ากับตัวนี้100โอเคนี่นะครับก็ หน่วยเป็นบาทเนาะ ก็จะได้ค่าของนะครับของสีเบเยอร์เนี่ยของสี TOA เนี่ย ก็จะตกอยู่ที่42 บาท33เรามาดู Super Shield ดิสุดฮิตเลยตัวที่ตัวท็อปเลย Super Shield นะเดี๋ยวเข้าไปสี Super Shield ครับ สี TOA Super Shield Super S Super Shield COA Super Shield ทาภายนอก1แกลลอนนะครับ แกลลอน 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 โอเคปึ๊บปึ๊บ พี่ Super Shield ก็ขึ้นมาแล้วมันจะมี Shield One อีกนะก็ลองไปคิด ดูแต่ผมจะเอา Super Shield ละแล้วกันตัวท็อปสุด980 บาทโอเค เนาะ โอเคSuper Shield เนาะ อันนี้ Four Season แล้วSuper Shield 900เท่าไหร่ ไม่ใช่ดิ นี่ Super Shield 100ครับ ก๊อปปี้มา เนาะ โอเคใส่ราคาเข้าไป ผมทำไมไม่ก๊อปปี้สูตรมาเลย กึดเอาใหม่ โอเค ก็ก๊อปปี้มา ก๊อปปี้สูตร อันนี้ Super Shield เนาะเท่าไหร่วะดู มีวะด้วย980โอเค980เดี๋ยวจะเปลี่ยน look สไตล์ใหม่ละ Super Shield ก็จะได้ราคาสีไปแล้วเนาะทีนี้เราก็มาบวกค่าแรงเนาะอันนี้ค่าแรงผมตีค่าแรงเนาะ35 บาทเลย ค่าแรง35 บาท เนาะ ใช่ดิ <coughs> เราต้องเอา ค่าแรงมันไปรวมนะครับ แยกต่างหาก เนาะว่าเราจะเลือกใช้สีตัวไหนเนาะถ้าสมมุติว่า เราใช้ <coughs> สองตัวนี้ เนาะ ใช้สองยี่ห้อนี้เนาะก็คือเท่ากับ ตัวนี้รองพื้นนะครับบวก ตัวนี้ ก็บวกค่าแรงอีก35 บาท ปุ๊บก็จะได้90 บาท50 สตางค์เนาะถ้าสมมุติเราใช้สีของ นกขีดผิด ไม่ผิดใส่ตารางแถวผิดเท่ากับตัวนี้นะครับบวกตัวนี้ บวกอีก35 บาทค่าแรง เนาะถ้าเกิดเราใช้ เบเยอร์เนาะเลมอนอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนาะทีนี้ถ้าเรามาใช้ TOA Position ดูที่เท่ากับ ตัวนี้รองพื้นนะครับบวก ตัวนี้ บวกอีก35 บาทนี่ Position ก็เท่านี้ชิวซูเปอร์ชิวเท่ากับ ตัวนี้ บวก ตัวนี้ บวก5 บาท นี่ครับนี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ทีนี้เราก็ลองมาเปรียบเทียบราคาดูเนาะ เปรียบเทียบราคาดูกับราคาที่ได้มาเนาะตาม เขาเรียกราคากลางเนาะก็ลองเปรียบเทียบดูเนาะว่ามันเป็นไปได้ไหมเนาะ นี่ก็ฝากไว้นิดนึงว่า เหมางานยังไงรับเหมางานยังไงไม่ให้ขาดทุน มันก็อยู่ที่การประมาณราคานี่แหละ ว่า สุดท้ายเราจะเขียนแบบเก่งขนาดไหนหรือจะเขียนแบบได้ดีขนาดไหนสุดท้าย ทุกอย่างก็มาจบที่ราคาเพราะฉะนั้นการทำราคาจะต้องให้มันละเอียดนิดนึงเนาะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะนี่ผมเอาประสบการณ์ ในการ ทำงาน มาใช้นะครับจาก ประสบการณ์ที่เหมางานมาเนาะแล้วก็ทำงานในวงการนี้มาก็หลายปีแล้วล่ะ นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ากดชอบก็ฝาก Subscribe ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆเนาะถ้ามีทริคดีอะไรอย่างนี้ก็จะนำมาบอกกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ